เชิญคุณนริศ ขำนุรักษ์
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนริศ ขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ผม ได้ลุกขึ้นพูดถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวพัทลุงในขณะนี้ ถึง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ เอ่อเรื่องขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือ พี่น้องในจังหวัดพัทลุงและจังหวัดพัทลุงเพราะว่าอุทกภัยครั้งนี้กระทบยุทธศาสตร์ของจังหวัดที่เรากำหนดให้พัทลุงเป็นเมืองท่องเที่ยวเราเตรียมความพร้อมไว้ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมทางธรรมชาติความปลอดภัยความสะอาด เราได้เตรียมความพร้อมไปแต่ว่าอุทกภัยครั้งนี้ผมคิดว่า ทำให้ยุทธศาสตร์ พัทลุงซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบสโลทาวน์เนี่ย ต้องต้องถอยหลังออกไป นะครับ ผมกราบเรียนท่านประธานว่าแม้ว่าเราจะได้เตรียมความพร้อมให้เมืองพัทลุงเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่เรายังขาดแคลน อยู่สองอยู่สามประการนะครับหนึ่งเรื่อง Visitor Center ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเรายังขาดที่มาจากสงขลาคือที่ผ่านเกาะนางคำที่มาจาก ป่าพยที่มาจากนครคือที่บ้านป่าพยอมที่มาจากตรังคือ ที่บ้านนา เรามีที่เดียวคือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมีที่พรุพ้อ อำเภอป่าบอนนะครับ เราขาดแคลนสนามบินซึ่งขณะนี้เราได้ทำเวทีประชาพิจารณ์เวทีแรกโดยท่านถาวรเสนเนียมได้กรุณาไปเป็นประธานในเวทีแรกไปแล้วและทิศทางแนวโน้มว่าจะมีโอกาส ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงคมนาคม เราขาดถนนเชื่อมโยงระหว่างแหล่งท่องเที่ยวรอบทะเลสาบสงขลาริมถนนริมภูเขาเพื่อไปสู่มอเตอร์เวย์ซึ่งขณะนี้มีโครงการจากกรุงเทพไปจังหวัดนราธิวาส อุทกภัยครั้งนี้นอกจากกระทบการท่องเที่ยวแล้วกราบเรียนท่านประธานว่าภาคเกษตรซึ่งพัทลุงเป็นเมืองเกษตรและเมืองดาวรุ่งปศุสัตว์ของประเทศไทยได้รับผลกระทบและสำคัญก็คือประมงน้ำจืดประมงการเพาะเลี้ยงเนี่ยในทะเลสาบถือว่าเป็นประมงขนาดใหญ่ของประเทศได้รับผลกระทบผมจึง อยากเรียกร้องรัฐบาลได้ช่วยการท่องเที่ยวช่วย เรื่องภาคเกษตรในจังหวัดพัทลุงวันนี้ผมมาที่สภาด้วยความลังเลมากครับว่าผมจะกลับลงไปเยี่ยมพี่น้องในพื้นที่หรือจะยืนพูดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน วันนี้ผมตัดสินใจถูกครับ
ครับ
ว่าผมได้เลือกพูดที่นี่นะครับและผมจะกลับไปหลังจากนี้ครับ
ครับ ครับต่อไป